สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พ้อกับพ่อหวัน tks พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาลุยงานหลังคาต่อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดสองมื้อเลยพี่น้อง <coughs> เพราะว่ามันแดดฮ้อนแล้วก็ฝน ตอนนี้กำลัง เพิ่นยังขึ้นอยู่ พอแล้ว <coughs> แล้วงานหลังคาแล้วก็มีงานต่ออีกพี่น้องเอ้ย งานต่อคือสิไปเฮ็ด คือมีอัน <coughs> FC เพิ่น ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะ ผ่านทางสาวอ้นเพิ่นมาบอกเมื่อกี้เนี่ยว่าสิฝากเงินมาให้เฮ็ดห้องน้ำให้พ่อใหญ่ผง ให้น้องพร อยู่เฮือนเพิ่นพุ้นน่ะ ก็สิเฮ็ดแบบธรรมดานี่ละ หลังจากแล้วงานนี่ก็สิลงไปทางพุ้น แต่ว่าคุมให้คณะเพิ่นเฮ็ด ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง โอเค ไปเบิ่งกัน เอ้า หัวหน้าคุมงาน สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นมาคุมงานพี่น้องเอ้ย มาคุมงาน อันนี้ก็งานมุงหลังคามาราธอนพี่น้องเอ้ย มุงหลังคามาราธอน แม่น้อยไปไสน่ะ สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องนัด
สิลง
ปลา ครบ ครบทีมเลยอ่ะ เอาหมากม่วงมากินบ่น่ะ เอาไป ไป อ๋อ สิไปงมหอย
ไปงมหอย
ไป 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 พอดีแล้ว จังได๋ไป ฝากไปว่าฝนสิตก
เอามาพัดเนาะ ไป ไปก่อน
เอ้ย กำลังวี กำลังวี แล้วติดตั้งต่ำ ต้นกระเดาก็ตัดได้พี่น้องเอ้ย ตัดออกแล้ว ตอนนี้เฮ็ดบาดลมเนาะ อันนี้บ่าวผาพาลุยเพิ่นก็มาซอยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ซอยกันนะ
เฮ็ดงานชั้นสูง แต่เงินเดือนต่ำๆ <laughs> มุกกะหนาเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มุกกะหนา งานชั้นสูงแต่เงินต่ำ
เขาถามเอาแล้วคือบ่งานต่ำสูง
ผักต้นกระเดาก็ตัดแล้วพี่น้อง ตัดถิ่มนะ มันเกะกะ พอสิตัดลงมา ตัดลงมาสิสั้นๆ พอได้กินยอดมัน กินใบอ่อนมันแตก นี่เด้ น้องพี่น้องนะ
ถึงบ่ได้ ถึง
แล้วนี่ก็สิมีงานต่อแล้วกันนะเอ้ย บ่าวภาพเอ้ย งานห้องน้ำพ่อใหญ่ผง
แต่ว่าค่าแรงหักมี FC ถามอายุอยู่ในท่านเขาว่า
อืม
เนาะ คอยนี่แหละ
<laughs> คนท้องคนโต
คอยนี่แหละสิฝากให้
แล้วก็เอาขึ้นเอาคิวนะ มื้อนี้สิเอาคือเอิ้นเพื่อเอิ้นคิวบ่นั่นน่ะ นี่ คิวติดแต่เทิง
หลังจากแล้วเฮือน พอเท่าวันนี่ก็สิให้กะหน้าไปอันขุดคุ้มอันห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อคุ้มห้องน้ำให้พ่อใหญ่พง เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีมีอันเอื้อย FC เฮานี่แหละ เพิ่น ฝากเงินให้5,000 บาทแล้วอ้นทำบ่ได้ไปเองแล้วก็ เพิ่นก็ผ่านมาทางอ้นเนาะก็สิมามอบให้ น้าบ่าวต่อให้เราเป็นคนไปซื้ออุปกรณ์ให้อัน เขากะหน้าเฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง
สิเฮ็ด ห้องน้ำแบบนี้แหละธรรมดานี่แหละ
แบบธรรมชาตินี่นะธรรมดาดีกว่าแล่นเข้าป่าได้พี่น้องเอ้ย
ธรรมชาตินี่แหละ <laughs>
พอได้เจ็บท้องนักๆพอแล่นเข้าป่า เปลี่ยนมุมเด้อพี่น้องเปลี่ยนมุม <laughs> เปลี่ยนมุมอ๋อ
ไก่แคมทางโพดพี่น้องเอ้ยเสียงรถดัง
เป็นตาหนังได้ยามมื้อแลงนี่นะเฮือนเจ้าบัดนี้เฮ็ดห้านขายเครื่องนะข่อยย่านข่อยได้มานั่งคู่มื้ออยู่
นี่แหละ มันเย็นกันแน่
มานั่งกินน้ำ
ตอนเว้ยก็หอดนี่กันเด้อพี่น้องเอ้ย
มาติดหนี้เด้อว่าซั่นเงินเดือนออกจากจ่าย <laughs>
กันนะ
ก็สิบ่ยากปานใดดอกเพราะว่าห้องน้ำน่ะสิเฮ็ดแบบธรรมดาเด้อพี่น้องแบบ
ไปภาพไปกันไป
ให้มันประหยัดที่สุดนั่นแหละ
มุ งสังกะสีแอมฝากะตีนะพี่น้องแต่
หากระแตะคือเก่าอะนะ
เขาซื้อไอ้แท่งเหล็กเอ้ยแท่งเป็นปูนนี่จัก 2-3 แท่งนี่แหละ จ่อลงแล้วก็
นี่นะนี่ซ้ำมันนี่เทซ้ำมันนี่นะ
เทปิด นี่แหละ ปิดแล้วก็เฮ็ด
เอากวงกว่านี้ซะจังหน่อยเอา
เท เอาหัวสวมใส่ง่ายๆ เพราะว่ายามฝนมันสิลำบาก ที่มี
เอื้อยใจดี
เอื้อยใจดีเพิ่น น่ะ ผ่านทางสวัสดิ์มันแล้วบอกว่าว่า
ตั้งเห็ดบุญเห็ดทานเราว่าจังซี่
เฮ็ดได้บ่ซั่นได้เหรอสิเฮ็ด ให้เพิ่น เอาเฮ็ดนำกันนั่นแหละ
แต่ว่าให้แล้วงานนั้นนี่ก่อนของ
ลูกหลานนั่นล่ะ เอางานของประวัตินี่ก่อนต่อ
เถาวันก่อนเด้อ
บ่ได้แล้วเฮาบ่ได้ไปทางอื่นเนี่ยเข้าป่าอย่างเดียว ช่วงนี้ก็ช่วงโรคระบาด <laughs> เพิ่นไปไสก็เข้าป่าพากันเข้าป่าน่ะก็มีเวียกเฮ็ด นั่นแหละเฮ็ดให้เพิ่นนั่นแหละ
ก็ดีกว่านอนอยู่ละล่าแหละพี่น้อง
แม่น
ก็ได้เวียกไปน้ำเฮ็ดคลิปไปน้ำแบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งไปน้ำเนาะพี่น้อง เบิ่งรอติดตามเบิ่งแต่ละช่องแต่ละเฮ็ดหยัง ส่วนช่องแม่ม่านก็กิน <laughs> ตั้งแม่ม่านนี่กิน นั่งไลฟ์สดเว้ากับพี่น้อง
ว่ากันเนาะ
บ่ว่ากัน
คันบ่ไลฟ์สดก็คิดฮอดเนาะ
เออ
คิดฮอด FC ผู้ทุกคนนั่นแหละ เพิ่นก็ยังบอกเด้ว่าการที่ไลฟ์สดเนี่ยเป็นการผูกพันกับ FC เป็นการที่ว่าสร้างความแบบไอ้หยังก็กับ FC นะ พันความกับ FC
ขอบคุณเอื้อยหลายๆ แหละ ขอบคุณพี่นุชล่วงหน้าในพี่นุชเพิ่นสิฝากเงินมาเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทักมาได้ หาพ่อหวันเด้อพี่น้องเด้อ
ทางไหนก็ได้พี่น้อง ทางไหนก็ได้ ทางทีมงานเนี่ย ทางช่องไหนก็ได้ บ่ละว่า เอาโลด
ทางแม่น้อยก็ได้ ทางอ้นก็ได้ เพราะว่าอยู่ใกล้กันแปะกัน ก็เอามาให้ผู้ที่ดูแลคือเก่า <laughs> เพราะว่าบ่ได้ไปเองนะ บ่ได้ไปแล่นไปซื้อนั่นซื้อนี่นะ ให้แม่น้อยเป็นคนเฮ็ดซะ ตัวนี้นะ คันว่าท้องเป่าท้องแป้นก็ยังว่า เอาไปเองได้ ไปเองก็ยากคือเก่าแหละ ผู้ใหญ่แหละเฮ็ดดีแล้ว <laughs> ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ด ก็เบิ่งกาหน้าเฮ็ดเวียกไปนำพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮงหว่างหนึ่งนี่ ฝนตกหักตกบ่ดน ใครจะตกบ่ดน ดินในนี้ยังบ่ทันเปียกคักซ้ำ จักแฮงแนวใด <laughs> บ่ทันเปียกคักซ้ำ หยุดแหละ
ตัวนี้พวกอยู่ได้บ่เนี่ย
เดี๋ยวก็แทงก่อน เอามาแทงก่อน
เอายกไปแตะแล้วนะ
80 อยู่ได้บ่
มื้อนี้กระโตดก็บ่ได้มา มาแต่บ่าวภาพ มาซอยเวียก ปกติกระโตด
ฮะ
สิมากับ
นี่บ่
บ่าวภาพตลอด
มึงดูตัวสั่นนะ ของเป๊ะแล้วก็พอดีเอา
ส่วนบัวอยู่เฮือนนั่น
สำคัญแล้วนี่
แล้วแล้วพี่น้อง อ้ายเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว ทอแต่ว่าเฮายังบ่ทันทาสี ยังบ่ได้ลงแต่สี สีอันที่ให้กาหน้าเป็นคนทาเอง อ้ายเพิ่นเฮ็ดละเอียดเนียบ บ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดล้าๆ ดอกพี่น้อง เฮาก็ได้อัน ให้ค่าแรงเพิ่นอยู่ หากเพิ่นบ่ทันมาเอาอยู่ โทรให้มาเอา ยังบ่ทันมาเอา ค่ามือพอได้เงิน
80 เต็มเลยบ่ล่ะ
ไปซื้อกับข้าวกับน้ำสู่ลูกสู่เมียกิน
ได้แล้วเอาเลย
เอาสิมาใส่คนละล้าบ่ได้ดอกพี่น้อง ละบ่ได้ เขาเฮ็ดเขาก็เมื่อย เพื่อนก็เฮาเฮ็ดเวียกนี่แหละ เฮ็ดหน่อยหนึ่งยังเมื่อย ได้ค่าแรงนำเฮาก็ดีใจ นี่แหละ ต่างซอยเหลือกันพี่น้อง กะหน้าก็มาเฮ็ดตัวนี้ อ้ายก็เฮ็ดตัวนั้น กะหน้าอยากเฮ็ดช้า เพราะว่ากะหน้านี่เพิ่นหากะเฮียนเฮ็ดบัวใหม่ ก็เลยบ่อยากงามเท่าอ้าย อ้ายเฮ็ดประจำ ก็เลยงาม ก็เลยเงียบกว่า ต่างจากอ้ายหลาย ให้ไปเฮียนสอน เฮียนนำอ้ายเพิ่นนี่แหละ เราไปหับงานอยู่ไสก็บอกลุงลี่อยู่ว่าเอา
พาไปขึ้นจับ
อ้ายไปนำเด้อว่าซั่น เอาเฒ่ากะหน้าไปนำเด้อ บอกอานะนะ บอกลุงลี่ เออ เพิ่นเก่งด้านหลังคาได้ เฒ่ากะหน้านะ บ่เก่งด้านบัว หลังคาเชื่อมบ่ หลังคาจะเก่ง
เก่งทางเทิงพี่น้องเอ้ย
เออ เก่งอยู่ทางเทิง
เก่งอยู่ทางเทิง เฮ้ย หัวให้ถึกใจ
ทางลุ่ม ทางลุ่มบ่เก่ง
เก่งทางเทิง งานชั้นสูง ทางเทิง ทางเทิงพี่น้องเอ้ย
งานบัวบ่อยากได้ แต่ว่าถามว่าเฮ็ดได้บ่ เฒ่าก็เฮ็ดได้ แต่ว่าบ่ละเอียด อันนั้นก็แบบบ่ละเอียด ผู้ชำนาญ ชำนาญกว่านะ คือกันกับเฮาเฮ็ด ผู้เป็นเฮ็ดกับข้าวกับผู้บ่ค่อยเป็นนี่แหละ แบบนั้นแหละ เฮ็ดเป็นแต่บ่แซ่บแบบนั้นแหละ ผู้เฮ็ดเป็นผัดเฮ็ดใส่หยังน้อยหนึ่งก็คือว่าเป็นอันแซ่บ คือกันกับบัวนี่คือกัน กะหน้าเฮ็ดเป็น แต่ว่าก็บ่เนียบแบบนั้น เพิ่นก็เฮ็ดได้ นั่นแหละ มันจังว่าผู้หนึ่งเฮ็ดช้า ผู้หนึ่งเฮ็ดไว ก็เพราะว่ากะหน้านี่เฮียนใหม่พี่น้อง ด้านบัวนี่ ไปอ่านคอมเมนต์อยู่ในช่องสภาพ การเปรียบเทียบเนาะ ระหว่างกะหน้ากับลุงลี่ กะหน้าหากะเฮียนเฮ็ดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ผู้ทุกคนเพิ่นหากะเฮียนเฮ็ดบัวอยู่เฮือนเมียนี่เป็นครั้งแรก ยังบ่ทันเฮ็ดเฮือนผู้ใดเลย นั่นนะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่อยากงามเท่าผู้ชำนาญ อันนั้นเขาแบบ เขาไปเฮ็ดหลายหม่องแล้ว กินเงินหลายหม่องแล้ว มันก็เลยงาม ครั้งแรกของเพิ่นสิได้เฮ็ดบัวกะเฮือนเมียนี่แหละ
เพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ เฮ็ดหลายส่ำนั้นก็โอเคอยู่ เราเฮ็ดหลายส่ำนั้นก็โอเคเด้
โอเคแล้ว เพราะว่า
เฮ็ดเทื่อทำอิฐเนาะ
ผู้นั้นผัดกินเงินจนแขวขาวพุ่นแหล้วเนาะ
จักเขาได้ลังแล้วบ่ดี
เออ เฮ็ดอันบัว
เป็นช่าง
กินมาจนแขวขาวเบิดแล้ว ก็งามแล้ว งามแล้ว อันนี้ได้สร้างคุใหม่ที่ว่าเฮ็ดใหม่เบิดบ่บัวเจ้านี่
เออ สั่งดีแล้วจะไปเฮ็ดนี่
ไผเฮ็ดให้เจ้าซะนี่
โอ้ย ไปจ้างมาบ่ฮอดปีก็คูล่ะ ยามฝน ข้อยบอกว่าตะปูตอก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  แล้วเราก็บอกบ่เป็นหยัง ครับ มีการทำกัน บอกว่าครูเลยโทรหาว่าอยู่ไส อยู่ไทย ว่าซั่น ไปไทย เฮ็ดงานอยู่ไทย ก็เลย
เออ เออ คิดว่าเจ้าเฮ็ดเองบ่
อ๋อ อันปูกระโด ปูกระโดแม่นก็เฮ็ดเอง คันดอกคันไดเฮ็ดเองเบิด ติดกระดอกกระโดเฮ็ดเองเบิด แต่บัวนี่ โอ้ย บ่กล้า ข้างๆ ข้างๆ ก็เฮ็ดเอง ข้างๆ นั่น ข้างเฮือนนั่น
โอ้ เจ้าก็เก่งนี่เนาะ
ข้างเฮือนเฮ็ด
ขอบปะเนี่ยแล้วอะ
เออ ข้างแอวนั่นเฮ็ดเอง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด อันนี้ก็ใส่ <coughs> คิ้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอิ้นคิ้วเลยนะ
โอ้ยเนาะ
ใส่คิ้ว โอ้ย
จับไปดีพอแล้ว
ไปละ ได้แต่ข้างเดียวพี่น้อง ฝนตกมาละ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ขอบคุณที่เบิ่งจบคลิป โอ้ ขอบใจหลาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง โอเค บ๊ายบาย